สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาบอกเรื่องเคล็ดลับต่างๆนะในเรื่องของการเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภนะคะของชาวพิจิกนะทำอย่างไรนะคะถึงจะถูกต้องถูกโฉลกตามพื้นดวงชะตานะคะสามารถฟังได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะรวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีพิจิกนะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะมีเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สำหรับพื้นดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะมีดาวอังคารนะเป็นดาวประจำตัวนะคะเป็นเจ้าเรือนตนุนะคะแล้วก็อรินะเป็นดาวเดียวกันนะคะดังนั้นชาวพิจิกเนี่ยดาวอังคารนะคะก็มีอิทธิพลมากนะอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องกล้าแข็งขยันทายอังคารนะดังนั้นอุปนิสัยของชาวพิจิกนะคะก็คือเรื่องของ การเป็นคนตรงไปตรงมานะคะเวลาคิดหรือพูดอะไรเนี่ยนะก็มักจะพูดจริงทำจริงนะคะรวมทั้งนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะไม่ชอบการเอาเปรียบนะไม่ชอบเรื่องของการนินทาการเอาเปรียบการใส่ร้ายลับหลังอะไรเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ชาวพิจิกไม่ค่อยชอบนะคะรวมทั้งเรื่องของการทำอะไรเนี่ยมักจะรวดเร็วนะผสมไปด้วยเรื่องของความใจร้อนนะเรื่องของอะไรเนี่ย รอคอยนานไม่ค่อยได้นะเรียกว่าดาวอังคารก็ส่งผลให้เราเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นในระดับหนึ่งนะคะนอกจากนี้นะคะชาวพิจิกมักจะอยู่ในสถานะที่แบกรับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่นะคะเพื่อคนอื่นเป็นผู้นำก็ได้นะหรือว่า ยอมอดทนกล้ำกลืนเพื่อคนที่เรารักนะหรืออดทนเพื่ออะไรบางอย่างนะเรียกว่ามีสัญชาตญาณในการเสียสละส่วนหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เป็นคนจำแม่นนะใครที่ไม่ดีกับเรานะคะใครที่เอาเปรียบเรานะหรือว่าทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยนะเราอาจจะไม่ได้อาฆาตนะแต่เราก็ไม่ลืมนะคะเรื่องของคนที่ดีกับเราเราก็ไม่ลืมเหมือนกันบางครั้งนะรู้สึกเหมือนเป็นคนรอบคอบนะเรียกว่าคล้ายๆหวาดระแวงด้วยนะคะเรียกว่าชอบคิดดักหน้าดักหลังนะวางแผนหลายอย่างนะเวลาจะตัดสินใจอะไรแต่ละครั้งนะเรียกว่าใช้เวลาคิดไตร่ตรองค่อนข้างนานนะคะ สำหรับดาวการเงินของชาวพิจิกนะคะเป็นดาวพฤหัสนะเป็นดาวกระดุมพระปุตตะนะคะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินของพิจิกเนี่ยเป็นลักษณะดวงดาวที่เดินรายปีนะปีไหนการเงินดีก็ดียาวๆนะปีไหนการเงินที่ไม่ดีก็ถือว่าก็กินเวลายาวนานเหมือนกันนะคะสำหรับการเงินกับปุตตะเป็นดาวเดียวกันนะสนใจเรื่องเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรนะคะบางคนที่ดาวการเงินมีมาตรฐานดีมักมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการลงทุนนะเรียกว่าเอาเงินไปลงแล้วก็เก็บดอกเบี้ยมาใช้มากินนะคะเรื่องของการ ลงทุนเสี่ยงโชคนะคะสนใจเป็นพิเศษนะเรื่องของการ คิดวางแผนเก็บเงินในระยะยาวก็เป็นไอเดียความคิดของชาวพิจิกนะคะนอกจากนี้ปุตตะก็แปลว่าโชคลาภทางการเงินนะปีใดที่ดาวพฤหัสดีนะคะโชคลาภการเงินก็ดีไปด้วยนอกจากนี้การเงินมักเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานนะคะเยาวชนนะอาจจะเป็นเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับ คนอายุน้อยก็ได้นะหรือว่าการงานการเงินเนี่ยมักจะต้องประกอบไปด้วยผู้ช่วยหรือคนเกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นเด็กๆเป็นรุ่นน้องเนี่ยมาช่วยกันเรื่องของการทำงานนะเป็นเรื่องผลประโยชน์การเงินนะนอกจากนี้นะคะปุตตะยังเป็นเรื่องของภาระเลี้ยงดูได้ด้วยนะคะก็ถือว่าการเงินเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องประมาณนี้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะเป็นดาวพฤหัสสำหรับเรื่องลาภผลนะคะเป็นดาวพุธนะคะลาภผลของชาวพิจิกเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะนะมรณะนะคะหมายถึงเรื่องของการต่างประเทศนะเรื่องการเดินทางนะคะบางคนนะเกี่ยวข้องกับการงานที่สืบทอดมาจากครอบครัวนะคะบางคนทำงานห่างไกลจากที่เกิดนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับมรดกสินทรัพย์นะแล้วค่อนข้างดีนะคะนอกจากนี้นะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอ่าความ ความเป็นความตายสุขภาพต่างๆนะถือว่ามาเป็นลาภผลนะคะนอกจากนี้นะมักมีลาภจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะเช่นเรื่องของความพลิกผันในชีวิตนะเรื่องอุปสรรคต่างๆเมื่อสามารถผ่านไปได้แล้วบางครั้งนะเป็นลาภเป็นผลนะคะกับชาวพิจิกนะคะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะดาวคู่ครองกับดาววินาศเป็นดาวเดียวกันนะรวมทั้งเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะชาวพิจิกมักมีปัญหาเรื่องร่วมหุ้นลงทุนนะคะรวมทั้งปัญหาครัวเรือนพี่น้องก็ได้นะคะนอกจากนี้คู่ครองเป็นวินาศนะคะคู่ครองมีโลกส่วนตัวสูงนะคู่ครองไม่ค่อยได้อยู่ใกล้นะหรือบางคนมักมีปัญหาลึกลับซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะแต่ก็ได้ผลดีนะสำหรับคนที่มีคู่ครองแต่ว่านะมีการเดินทางไปมานะคะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่กันคนละประเทศเนี่ยลักษณะนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดีกับเรื่องความรักนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวเสาร์นะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องอ่าความทุกข์ความแบกรับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องก็ได้นะเพื่อนร่วมงานนะคะคนรอบตัวเพื่อนฝูงนะเรียกว่าความแบกรับตรงนี้อาจหมายถึงเรื่องของการ เป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีนะคะเรื่องของการทำสาธารณกุศลนะการมักรวมกลุ่มกันเพื่อทำอะไรบางอย่างนะรวมถึงเรื่องของการที่เรามักจะมีเรื่องของการแบกรับอะไรบางอย่างจากครอบครัวจากพี่น้องส่วนหนึ่งด้วยก็ได้นะคะณปัจจุบันนะคะดาวราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ มาสถิตอยู่ในภพอรินะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็คือเป็นระยะเวลาสิบแปดเดือนนะคะที่ดาวพันธุจะไปอยู่ในภพอรินะคะภพอริหมายถึงเรื่องของภาระนะภาระหนี้สินก็ได้หรือภาระเฉยๆการแบกรับแก้ปัญหานะคะเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะเรื่องของความยากนะเรื่องของการฝ่าฟันต่างๆดังนั้นนะคะเมื่อพันธุเป็นอรินะคะ มีแนวโน้มเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับปัญหาครัวเรือนเยอะนะคะ การมีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวนะบางคนอยู่ในสภาวะเรื่องของการสร้างบ้านนะก่อร่างสร้างตัวนะตกแต่งซ่อมแซมต่างๆก็ได้นะคะรวมทั้งเป็นสิบแปดเดือนที่คุณอาจจะต้องรับภาระรับผิดชอบนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะทีมงานเพื่อนร่วมงานบางคนมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็มีนะคะ บางท่านนะคะกลุ้มอกกลุ้มใจนะหรือว่ามีภาระดูแลเรื่องของสุขภาพนะของคนในครอบครัวนะคะเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะดังนั้นเนี่ยถือว่าหากชาวพิจิกนะต้องการจะแก้ไขดวงตรงนี้นะคะหรือว่าเสริมดวงให้เรื่องของ สินทรัพย์มรดกของคุณนะที่อยากจะได้จะมีนะคะราบรื่นมากขึ้นนะคะ รวมทั้งกระตุ้นเรื่องลาภผลด้วยนะคะในปีนี้เหมาะสำหรับเรื่องการทำบุญนะคะในเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะเรื่องกับคนป่วยคนเจ็บคนตายนะคะเรื่องของการให้ทานบริจาคนะสำหรับ เรื่องของมูลนิธินะคะเรื่องของผู้ยากไร้ต่างๆนะรวมถึงเรื่องของการบริจาคผ้าดิบห่อศพนะคะสำหรับมูลนิธินะคะที่เขาเอาไปใช้ห่อผู้เสียชีวิตนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางนะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะช่วงนี้นะคะแต่ก็สนใจอยากจะเสริมดวงอยากทำบุญนะคะ มีตัวช่วยดีๆนะคะจากผู้สนับสนุนของเรามาฝากทุกคนนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนที่เข้าฟังคลิปนี้นะคะรวมทั้ง เอฟ ซี ช่อง Hora59 ของหมอแอนนะคะผู้สนับสนุนของเรานะคะเป็นผ้าดิบบริจาคบุญพารวยนะคะซึ่งสามารถที่จะสั่งซื้อนะได้ทาง ไลน์ แอดบุญนะคะห้าเก้านะแอดแล้วก็ บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะคะสามารถที่จะได้ราคาพิเศษนะสำหรับผู้ที่แอดไลน์เข้าไปแล้วก็บอกว่ารับชมจากช่อง Hora59 นะคะจากราคาปกติห้าสิบเก้าก็เหลือห้าสิบห้าไปเลยนะคะ เป็นการทำบุญนะแบบที่สามารถส่งไปทางไปรษณีย์นะให้กับมูลนิธิก็ได้นะคะ ได้บุญทันใจรวดเร็วนะแล้วก็ร่ำรวยเร็วด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาใช้กันเป็นประจำนะเป็นเรียกวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับเรื่องของการห่อร่างของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งบุญนี้นะได้อย่างรวดเร็วได้ใช้จริงนะไม่มีดราม่าใดๆเพราะว่าคุณสามารถที่จะสั่งแล้วก็ไปเขียนชื่อนะคะแล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับคนที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะสำหรับในชีวิตก็ได้นะคะสามารถทำเผื่อคนในครอบครัวนะหรือจะรวบรวมซื้อหรือว่าจะซื้อคนเดียวเดี่ยวๆก็เอาที่สะดวกได้เลยนะคะ และท่านที่รับฟังจากต่างประเทศนะคะทางไกลนะถ้าอยากทำบุญนะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกนะคะแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ